อ้าวสบายดีสบายดีสุขุสุขคนเด้อ โอ้บ่าวแสงกับบ่าวแพงเพิ่นมาเกี่ยวข้าวกลางคืนเนาะ กลางเว้นเฮ็ดบ่ได้เนาะมันฮ้อนแห้ง แดดฮ้อน อืม จั่งได้บ่าวแพง น้ำมาได้นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่าวแพงกะหลังจากมาแต่หน้าบ่าวกัปตันเนาะพี่น้องเนาะ กะมืดพอดีลงหน้าตัวเองต่อเนาะพี่น้องเนาะ
แห่งก็มืดตื่มอีกบาดนี้
มืดอีกพี่น้องยังบ่ได้พักผ่อนมื้อนี้ ลงหน้าเจ้าของต่อเพราะว่ากลางเว้นมันเกี่ยวบ่ได้พี่น้อง
มันฮ้อนแดด
บ่าวแพงสู่แดดบ่ไหวเนาะ เกือบสุกมื้อนี้
<laughs>
มันแดดแห้งพี่น้องก็เลยเกี่ยวยามกลางคืนเอาเนาะ บ่าวแสงก็เกี่ยวยามกลางคืนพี่น้องมาเด้อมาเกี่ยวข้าวน้ำบ่าวแพงเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
สิเป็นแนวใดพี่น้องเกี่ยวยามกลางคืน
สายเมาสายเมา อืม กลางคืนมันก็เย็นสบายแต่เนาะ
ไปสัมภาษณ์บ่าวแสงดู
เป็นจังได้อาการบ่าวแสงบอกอาการมาด่วนถ้าเกี่ยวเขาเนี่ยกลางคืน
อ่าสบายดีกันเนาะ
อย่าเงียงไพ่ใส่กล่อง
มันฮ้อนเนาะยามกลางเว้นยามกลางเว้นกับฮ้อน เกี่ยวยามกลางคืนนะเนาะแบบ งานเหตุงานในตลาดเนาะพี่น้องงานทางไทยในตลาดเนาะ เขาเทศยามกลางคืนเนาะ
ใส่อันแมงมันนะใส่
นี่มันคือ
ของ
โอ้เพิ่นได้
เก็บแมงมันไปนำพี่น้อง
แมงมันตะกะแตนแมงมันเนาะขู่อะไรง
ไปสองตัวพี่น้อง
<laughs>
แล้วก็ได้สองตัวเนาะ ถือของนำพี่น้อง มาเบิ่งเกี่ยวเขาย่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ย เจ้าหน่อยก็เดือนก็แจ้งพี่น้อง เจ้าหน่อยเดือนแจ้งแล้ว กาสิ เกี่ยวสะดวกขึ้นเนาะถ้าเดือนแจ้งนี่
ยามกลางเว้นเฮ็ด
บ่แพงกับบุกเบิดมือมือนี่กะหน้าบ่าวกัปตันเนาะ
มาบุกหน้าเจะคล้าของต่ออีกเนาะขับมืดกับบ่ได้อยู่ได้เศร้า
บุกหน้าเจ้าของต่อพี่น้อง
แมงใหม่ก็หลายหลายเนาะ อืม
มาเด้อมาเด้อหมุดจอมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเกี่ยวเขาเดือนแจ้งน้ำกันเนาะเดือนกำลังขึ้นงามงามพี่น้อง
<laughs> หมดจอ โอ้
แบบเหตุงานเลยพี่น้อง งานกลางคืน
แมงใหม่คือลายเนาะ
น้องแต่งก็มาเป็นตากล้องให้
ตะกล่องให้บ่าวแพงเพิ่นเกี่ยวเขายังก็คืน ลงตั้งแต่อันมืดครึ้มจนแม่นค่ำแล้วบ่ยอมขึ้น
แต่ว่าแจมแล้วให้เนาะพี่น้อง
โอ้ยมันแล้วให้บ่ได้น้อยได้นี่ให้บักใหญ่เลยนี่
ข้าวเดียว
อืม
บ่าวแพงเห็ดข้าวเดียวเนาะพี่น้อง เสียใจชิมือบ่าวแพงเลยเลย
<laughs>
บ่ยอมผู้ขาเลยพี่น้อง
อ้าวบ่าวแสงสิหลักนี้ป้าบ่าวแพงคักๆมื้อนี่นะ
ไอ้บ่าวแพง
บ่มีไผหลักหนี้ป้าไผพี่น้อง
<laughs> บ่าวแสงว่าบ่าวแสงบ่เกี่ยว บ่าวแพงสิยัน บุกแล้วให้หนึ่ง
บ่าวแพงลูกผู้เดียวเนาะบ่าวแซงเป็นคนเว้าเองนี่
บ่าวแพงบ่ยอมแท้ๆแล้วแหละนี่
มาเด้อมาเด้อ
บ่าวแพงว่าเสียมันแล้วให้นี่ ตามเบิ่งพี่น้องบ่าวแพงสิเฮ็ดแล้วอยู่บ่
เป็นได้บ่าวแพง แมงไม้ก็ดึงดังดึงดังนี่เนาะ
ยังใหม่ก็ลายแล้วพี่น้องมาตอมไปโคม มาตอมไผ่
<laughs>
เขาหูเขาตานํพี่น้องเอ้ย
เขาฮอดตาตะกล้องพี่แล้ว อืมเสียงแม่จับไก่เทิงสงสัยสิต้มไก่ไปจัก
อ่าตอนนี้ก็บ่าวแพงเป็นตากล้องเนาะพี่น้องเนาะ น้องแต่งยังไปเข้าห้องน้ำอยู่เนาะบ่าวแพงก็มาจับกล้องเบิ่งบ่าวแสงเกี่ยวพี่น้อง
อยากแล้วพี่น้องเกี่ยวยังกลางคืนเลย
แม่น
ยังกลางเว้น
สู่บ่ได้
บ่ค่อยมีคนอยู่ว่างเนาะพี่น้องบ่แซงกับเลี้ยงกล้วยมีแต่ตันแม่เพิ่น
แม่น
เกี่ยวคนเดียว
พี่น้องบ่าวแพงสิเว้าให้พังเกี่ยวเขาส้มจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ แนมไปทางนั้นพี่น้อง ป๊อดโถสวยงามมะลิเนาะพี่น้องเนาะ กำลังขึ้น
ไปส้มดอกพี่น้องเอ้ยส้มจันทร์กะ
เกี่ยวเขาส้มจันทร์นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็พระจันทร์กำลังขึ้นนะพี่น้องเนาะ กำลังงามเลยทีเดียว สวยงามแมงไม้ก็บินไปบินมาพี่น้อง <laughs> เกี่ยวเขาส้มจันทร์เนาะ
อยากแล้ว เดี๋ยวจะไปขึ้นเลย
สวยงามมะลิพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้า อีกบ่นานก็สิไหลเรือไฟแหล้วเนาะทางฝั่งลาวเฮา สิมีงานพี่น้องไหลเรือไฟ เป็น
จ้า
บุญออกพรรษาเนาะพี่น้องเป็นประเพณีลาวเฮาตั้งแต่ เก่าแก่มาแล้วแหละ
ไก่ทางลาว
เอ่อจาดก่อนมาทางแสงบ่าวแสง ลุยพี่น้องใกล้สิแล้วให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิสุดแล้ว เบิ่งเดือนเบิ่งดาวไปแล้วเฮ้ยเกี่ยวเขายามกลางคืน โอ้พี่น้อง
มันก็ฮ้อนเนาะมันก็ขึ้น
แม่นกลางเว้นเบาแพงสู่บ่ได้เนาะ ไปหน้าเบากัปตันมาเนี่ยโอ้แดดมันแห้งอันนี้ก็เลยเบาแพงก็เลยปรับแผนเนาะพี่น้องปรับแผนหน้าตัวเองต้องเกี่ยวกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ ปรับแผน
ยากหลายนะพี่น้อง
จันเพ็ญพี่น้องลอยเด่นบนฟ้า งามสง่า ให้กว่าผู้สาวซ้ำหน่อย ปาดได้มาแต่ใส่พี่น้องคำคม พี่น้องฝั่งไทยบ่คิดฮอดฝั่งนี้บ่น้อ <laughs> มาส้มจันน้ำบ่าวแพงเด้อ ทั้งว่าทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะและก็ลาวเฮาเองเนาะมาส้มจันนำกันเด้อเกี่ยวข้าวส้มจันบาทนี้ <laughs> ธรรมแท้เกี่ยวไปบ่ได้ส้มดอกพี่น้องก้มใส่เตาเพื่องมี <laughs> จันงามมาเลยพี่น้อง
ต้นจันไป
แอน ลายงามกันดอกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบ่าวแสงกันเลยพี่น้อง อืมน้องแต่งก็ไปเข้าห้องน้ำนานแท้ บรรยากาศรอบๆกะสิมีป่าไม้พี่น้อง หน้าบ่าวแพงป่าไม้ลาย <laughs> จันกะงามพอจันเนาะ เดี๋ยวกะเดือนแจ้งนี่พี่น้องเอ้ย
อ้าวเฮาก็มาแต่ห้องน้ำน้อยมาถ่ายเพิ่นต่อ โอ้เพิ่นเกี่ยว แข่งขันกันไปไกลแล้วได้เนาะบ่แซงก็ฮอดพุ่นละได้โอ้ บ่แพงเกินลากลังแท้บัดนี้ เออ
ได้หลากไหม
บ่แพ้เกี่ยวซ่าพี่น้องเอ้ย
พุ่นบ่แซงขึ้นพุ่นแล้วพี่น้อง สิสุดคันแล้ว โอ้
อืม มันเลย
แม่หนาไฟหนามันพี่น้องเอ้ยเราแพ้
หน้าไผหน้ามันขึ้นต้องใช้บ่าวแพงนี่สิลากท้ายแหล้วคะแนวนี้นะลากท้ายบ่าวแซงแท้ๆล่ะ
ของบ่าวแพงมันเข่างามพี่น้อง
<laughs> ของบ่าวของบ่าวแพงเขางามว่าซั่น แม่นบ่น้อบัดนี้
เขางามเขาล่มน้ำพี่น้อง
เรื่องมันได้ยึดแบบแล้ว
โอ้ย
เขายุงเขายุง
เขายงอีกแล้ว
เราแพ้แค่โตพี่น้องเอ้ย
บ่าวแพงต้องยันกอเนาะพี่น้องเนาะยันกอ ห่วงเข่าเหียก็เลยเกี่ยวซ่า
เอ อ
แค่หนาไฟหนามันบ่ซอยกันนะพี่น้องเอ้ย
งานนี้บ่
งานนี้ต้องมี
งานนี้มีบุ๊กแล้วก็มีไปก่อน
ผู้ใดแล้วต้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ บ่แซงคือเดินหนาไปไกลแท้ฮะ เป็นจังได้บ่แพงจิตใจน่ะบ่คิดสิเร่งเครื่องแน่บ่
เก่งบ่ได้ดอกบ่แพงกับบุกมาเบิดมือแล้วเนาะ
สงสัยโสย่านเนาะมื้อนี้โอ้โสย่านหลาย เร่งเครื่องบ่ได้เป็นโสย่านญาติเกี่ยวก็มือก็พอแล้ว
บ่แพงกับบุกเบิดมือพี่น้องมือนี่ ว่าง่ายๆก็ เมื่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เริ่มลอยเริ่มขาลอยแล้วล่ะ
บ่แสงกับพวกคือกันนะพี่น้องพวกเรื่องกล้วย
บุกเลี้ยงควาย <laughs> บุกเนี่ยบุกบุกเลี้ยงควายอ่ะ
ยังคุยยังว่าได้นั่งพักเนาะพี่น้องเนาะแต่เกี่ยวเขานี้ ต้องได้พักกับชั่วข้าวเนาะพี่น้อง
เอาไข่ไว้ในหัวก็จนสิสุกพู้นแล้ว
แดดกระแดด
แดดแห้ง
เกี่ยวเขาส้มจันทร์พี่น้อง
เบิ่งส้มจันเด้อจันกำลังขึ้นสวยงามพอดีเนาะอืม เดือนแจ้งคักปัญญังบ่านี่ แมงไม้ก็หลายหลายเนาะ ได้แมงมันจักโตล่ะ
บินไปเบิดพี่น้องเลย
โอ้โหบินไปเบิดว่าสันบ่ส่งสิได้กินคะแนวนี้นะ
เห็นจะได้เลยบินพี่น้อง เพราะมันไปยังกลางคืนนะพี่น้อง
มันไปยังก็คืนมันให้กระเจิดไปน้ำไผ่แล้วเนาะ โอ้ทางบ่าวแพงเที่ยวนี่จนแป้นเนาะสิบ่มีปอต่อเอื้อง <laughs> ขาเริ่มต่อกันแล้ว
ตกขาบวิดต่อเพื่องนะพี่น้องเอ้ย เหยียบมั่วไปเลยบ่แพงนะ
ผมมีเทคนิคเนาะบ่แพง
บ่มีเทคนิคบ่าวแซงมา
บ่แพงผมมีเทคนิค
บ่าวแซงมีเทคนิคแนวใดบาดนี่ไปเบิ่งบ่าวแซงใกล้ๆ เทคนิคแนวใดนี่เทคนิคแนวนี้บ่ป๊าดเกี่ยวไว้ดีว่า
มาพี่น้อง
นี่นี่นี่เพิ่นเร่งเครื่องเต็มสปีด
บ่แพงมาอยู่พี่น้อง ปลาเลย เรียกเลยปลาเลยเนาะบ่แพงน่ะเนาะ
โอ้
บ่ซอยนะพี่น้องเอ้ย
เขาปลาลิงกับผ้าเอาสัน
ปลาบ่แพงผู้เดียวเลยกันแล้วเลย
บ่แซงมีเทคนิคเกี่ยวเขาไว้เนาะ อ้าวแมงไม้กับเขาหูคอ อ่าอ่ากวงไรว่าแต่แมนโตสนะ อ้าปากขาลัดแมงไม้
ทีมให้เบาแพงให้คนเดียวพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ เบาแพงเกี่ยวซ่า บ่ซอยได้พี่น้องฮ้อน
มีการบ่ซอยอีกบัดสุดท้ายก็งอมงอมน้ำกันคือเก่า มีการบ่ซอยว่าซั่น บัดสุดท้ายก็ได้เล่มน้ำกันคือเก่า
บ่ได้เล่มแล้วพี่น้องเกี่ยวพุททั่ว
เขียวผดผวด
ผมมีการเล่นนะ คือก็คือไฟแล้วห้ามซอยกันเนาะตั้งกฎไว้
ตั้งกดไว้โอ้บ่แซงตั้งกดไว้แล้วได้บ่าว่าจังได้บ่าวแพง
โอ้ตั้งกันตั้งหาแล้วพี่น้องบ่แพงกับบุกเบิดมือเนาะนี่ครับ มันเมื่อยแล้วเนาะ มาบุกหน้าเจ้าของอีก
ขี่โพก็จนโยบแล้วบ่าวแพงมาบุกหลายโพดสิหุ่นดีสิหุ่นดีละละ
อย่าลืมเบิ่งหน้าที่นำเด้อ
เอา
จากตากล้องกลายเป็นผู้เกี่ยวเขาพี่น้องน้องแตง เออ เกี่ยวแบบบ่มีไผเลยน้องแตง
แบบใส่ใส่ตาเป็นไพ่เอาเลยเนาะ
อ่า นี่พี่น้อง
ครับแต่นี่ก็ผิดเนาะ
ตาผิดเกี่ยวสิก้อมือล่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเกี่ยวเขาซอยน้องแตงเด้อ
มาเด้อมาเด้อ ใครใจดีก็มาเกี่ยวข่าวซอยเด้อ แล้วก็เมาก็ย่างกระคืนนี่แหละแดดบ่ฮ้อนนี่
รับสมัครคนเกี่ยวเขาซอยพี่น้องสวงนี้ <laughs> มาโลดสิต้มไก่สู่กิน
เปิดหับสมัครแล้วอีกเลยคนเกี่ยวข่าวซอย
อันมาแสงมุ่งหนาเขาแจ้บับบับ
บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเขาสองคนนะพี่น้องบ่แพงลำเอียงนี่ บ่แพงเกี่ยวคนเดียวเนาะ
ใครเก่งก็เกี่ยวคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใครบ่เก่งก็เก่งละ
บ่ได้เนาะพี่น้อง
เกี่ยวหลายคนเนาะพี่น้อง
ลำเอียงเลยพี่น้องเอ้ย หญ้าพี่น้องเอ้ยเขากับมีแต่หญ้า
หญ้าลายเนาะพี่น้องเนาะ
เขาก็งามอยู่หญ้าก็งามเพราะ
เขาก็งามหญ้าก็งามพี่น้องเอ้ย น้องแตง เห็ดแบบ ไหล ไหลหัวเทียนบ่มีหัวเทียน ลุยเลยพี่น้อง
หัวเทียนสปอตไลท์
หัวเทียนสปอตไลท์ในโตเนาะพี่น้องเนาะบ่แพงบ่ได้เด้อพี่น้องต้องติดไฟ
อยากติดไฟก็ได้ อ้าวติดตามต่อเนาะอันนี้ไก่สิแล้วแล้ว เรือจักเดียวเมาเมางานเมา
โอ้แล้วให้ใหญ่ให้หนึ่งเนาะพี่น้อง
งานเมาก็แล้วให้ใหญ่ให้หนึ่ง เจ้าเขาเจ้าเขา
เรียบร้อยนะพี่น้อง
ร้อยพี่น้องให้ใหญ่ให้หนึ่ง
เรียบร้อย
แป้นเอิดเติด มาหอดนี่มาแพงกันสิขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเออเติร์ด อุ้ยอันดวงจันทร์งามกันแล้วเนาะ
แพงกันสิขอจบคลิปเนาะเวลากับสมมาพาควรเลยเนาะ แพงก็ขอกล่าวเข้ามา
สบายด
สบายดีบรรีทุกทุกคนเด้อ
ฝากติดตามช่องเด้อ
โดยโดยสบายดี